หากเราเปรียบหานซิ่นเป็นดั่งพายุหมุนที่กวาดล้างศัตรูในสนามรบด้วยความรุนแรงและเฉียบขาด จางเหลียงหรือที่รู้จักกันในนามเตียวเหลียง ก็คือท้องฟ้าที่โอบอุ้ม และกำหนดทิศทางของพายุนั้น ในประวัติศาสตร์จีนอันยาวนาน มีขุนนางและนักวางแผนนับพันคน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่จักรพรรดิหลิวปัง หรือฮั่นเกาจู่ จะออกปากยกย่องอย่างสูงสุดว่า การวางแผนในกระโจมที่พัก แต่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะในสมรภูมิที่ห่างไกลออกไปนับพันลี้ได้นั้นข้าสู้จางเหลียงไม่ได้ แต่ก่อนที่เขาจะเป็นปราชญ์ผู้เยือกเย็นและรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง จางเหลียงเคยเป็นเพียงชายหนุ่มผู้ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้นที่ร้อนดังไฟเผา และความปรารถนาเดียวในชีวิตของเขาในตอนนั้น คือการได้เห็นศีรษะของชายที่ชื่อว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ ตกลงสู่พื้นดิน จางเหลียงไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนหลิวปัง หรือเป็นคนยากจนเหมือนหานซิ่น เขาเกิดในตระกูลขุนนางระดับสูงของแคว้นหานหนึ่งใน7รัฐยุครณรัฐ บรรพบุรุษของเขารับใช้กษัตริย์แคว้นหานต่อเนื่องกันมาถึง5ชั่วอายุคน พ่อและปู่ของเขาล้วนดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี ชีวิตในวัยเยาว์ของจางเหลียงจึงเต็มไปด้วยเกียรติยศและการศึกษาที่เพียบพร้อม ทว่าในปี 230 ก่อนคริสตกาล ฝันร้ายก็มาเยือน เมื่อกองทัพอันเกรียงไกรของแคว้นฉิน บุกเข้าทำลายแคว้นหานจนล่มสลาย จางเหลียงต้องเห็นบ้านเกิดเมืองนอนถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิฉิน ตระกูลที่เคยยิ่งใหญ่ถูกลดทอนอำนาจ ทรัพย์สินถูกยึดครอง และที่เลวร้ายที่สุดคือ ศักดิ์ศรีของชาวหานถูกเหยียบย่ำ จางเหลียงในวัยหนุ่มไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อผู้ชนะ เขาใช้ทรัพย์สินส่วนตัวที่เหลืออยู่ทั้งหมดจนสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่ยอมแม้แต่จะจัดงานศพให้น้องชายที่เสียชีวิตอย่างสมเกียรติ แต่กลับนำเงินเหล่านั้นไปใช้ในภารกิจเดียวคือการล้างแค้น เขาออกเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อเสาะแสวงหายอดฝีมือที่จะมาช่วยเขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิด นั่นคือการลอบสังหารจักรพรรดิผู้รวมแผ่นดินจีน หลังจากเสาะแสวงหามานาน จางเหลียงก็ได้พบกับยอดฝีมือผู้มีพละกำลังมหาศาล เขาลงทุนสั่งทำลูกตุ้มเหล็กที่มีน้ำหนักถึง 120 จิน หรือประมาณ 60 กิโลกรัม เพื่อใช้เป็นอาวุธลับ ในปี 218 ก่อนคริสตกาล เมื่อจิ๋นซีฮ่องเต้เสด็จประพาสทางตะวันออก จางเหลียงและนักฆ่าของเขาก็ไปดักซุ่มอยู่ที่โบหลังซา ท่ามกลางขบวนรถม้าหลวงที่โอ่อ่าและมีการอารักขาอย่างแน่นหนา จางเหลียงใช้สายตาอันคมกริบ ประเมินว่ารถม้าคันที่หรูหราที่สุด คือที่ประทับของจักรพรรดิ เมื่อได้จังหวะ ยอดฝีมือพละกำลังช้างสารก็เหวี่ยงลูกตุ้มเหล็กยักษ์พุ่งเข้าใส่รถม้าคันนั้นอย่างแม่นยำ เสียงกระแทกดังสนั่นหวั่นไหว รถพังยับเยิน จนไม่มีทางที่คนข้างในจะรอดชีวิตได้ จางเหลียงหัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจ แต่ทว่าความจริงกลับโหดร้าย จิ๋นซีฮ่องเต้ผู้ระแวดระวังภัย ได้วางกลอุบายทำรถม้าที่เหมือนกันหลายคัน และคันที่ถูกทำลายเป็นเพียงรถลวงเท่านั้น การลอบสังหารล้มเหลว จิ๋นซีฮ่องเต้โกรธจัด สั่งให้มีการปูพรมค้นหาตัวมือสังหารทั่วแผ่นดินเป็นเวลา 10 วัน จางเหลียงต้องเปลี่ยนชื่อแซ่และหลบซ่อนตัวอยู่ที่เมืองเซี่ยผี การพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้เขาเข้าใจว่าพละกำลังและความบ้าบิ่นไม่สามารถเอาชนะจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้ เขาต้องการสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในระหว่างที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่เซี่ยผี วันหนึ่งจางเหลียงเดินข้ามสะพาน แล้วได้พบกับชายชราสวมเสื้อหยาบๆคนหนึ่ง ชายชราแกล้งทำรองเท้าตกลงไปใต้สะพาน แล้วหันมาสั่งจางเหลียงด้วยท่าทางโอหังว่า ไอ้หนู ไปเก็บรองเท้าให้ข้าที จางเหลียงในฐานะอดีตขุนนางตระกูลใหญ่ และยอดนักฆ่าผู้ทะนงตน รู้สึกขุ่นเคืองและเกือบจะชักดาบออกมา แต่เขาก็ฉุกคิดได้ว่าชายชราคนนี้ดูไม่ธรรมดา เขาจึงสะกดกลั้นอารมณ์ เดินลงไปเก็บรองเท้าขึ้นมาให้ ทว่าชายชรายังไม่พอใจ กลับยื่นเท้าออกมาแล้วสั่งว่า สวมให้ข้าด้วย จางเหลียงคุกเข่าลง และสวมรองเท้าให้ชายชราอย่างนอบน้อม ชายชราหัวเราะแล้วเดินจากไป แต่สักพักก็หันกลับมากล่าวว่า เจ้าเด็กคนนี้มีแววจะสั่งสอนได้ อีก5 วันตอนเช้ามืด จงมาพบข้าที่สะพานแห่งนี้ การนัดหมายเกิดขึ้นถึง3 ครั้ง ครั้งแรก จางเหลียงมาถึงตอนรุ่งสาง แต่พบว่าชายชรานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ชายชราดุด่าว่า นัดกับผู้ใหญ่ทำไมมาสาย แล้วสะบัดหน้ากลับไป ครั้งที่2 5 วันต่อมา จางเหลียงมาถึงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แต่ชายชราก็ยังมาถึงก่อนและด่าทอเขาอีกครั้ง ครั้งที่3จางเหลียงตัดสินใจมาที่สะพานตั้งแต่วันก่อนหน้า แล้วนั่งรออยู่ทั้งคืน จนกระทั่งชายชรามาถึงตอนเช้า ชายชราจึงยิ้มด้วยความพอใจแล้วกล่าวว่า นี่แหละคือวิธีของผู้ที่จะทำการใหญ่ ชายชราคนนั้นมีชื่อว่าหวงสือกง หรือท่านผู้เฒ่าศิลาเหลือง เขาได้มอบตำราเล่มหนึ่งให้จางเหลียง พร้อมกล่าวว่า อ่านตำราเล่มนี้แล้ว เจ้าจะเป็นอาจารย์ของจักรพรรดิภายใน10 ปี เจ้าจะสร้างชื่อเสียงสั่นสะเทือนแผ่นดิน
ตำราที่จางเหลียงได้รับมามีชื่อว่าสู้สู่หรือที่เรียกกันในภายหลังว่าตำราพิชัยสงครามของหวงสือกง เนื้อหาในตำราไม่ได้สอนเพียงแค่การจัดทัพจับศึก แต่สอนเรื่องหลักการแห่งฟ้า ดิน และมนุษย์ สอนการมองสถานการณ์ภาพรวม การใช้จิตวิทยา และที่สำคัญที่สุดคือ การใช้ขันติ หรือความอดทนอดกลั้น จางเหลียงใช้เวลาหลายปีในการศึกษาตำราเล่มนี้จนแตกฉาน เขาเรียนรู้ที่จะซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้ม เรียนรู้ที่จะรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม และเรียนรู้ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชนะโดยไม่ต้องรบ ชายหนุ่มเลือดร้อนที่เคยใช้ลูกตุ้มเหล็กลอบสังหารคนได้ตายไปจากโลกนี้แล้ว เหลือเพียงปราชญ์ผู้เยือกเย็นที่มีดวงตาที่มองทะลุผ่านกาลเวลา ข้อขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ ตัวตนของหวงสือกง ในวงการนักประวัติศาสตร์มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เป็นสองกระแส สายตำนานและลัทธิเต๋า เชื่อว่าหวงสือกงคือเซียนหรือนักปราชญ์เร้นกายที่มาเพื่อถ่ายทอดวิชาเพื่อความผาสุกของแผ่นดิน สายวิชาการเชิงรูปธรรม สันนิษฐานว่าหวงสือกงอาจเป็นสัญลักษณ์ของการบ่มเพาะทางปัญญา หรือเป็นตัวแทนของปราชญ์ยุคก่อนที่จางเหลียงไปพบในป่า แต่ถูกเล่าต่อกันมาให้ดูเหนือธรรมชาติ เพื่อให้จางเหลียงดูเป็นผู้ได้รับบัญชาสวรรค์ หรือ Heavenly Mandate แผ่นดินจีนเริ่มเดือดเป็นไฟหลังจากจิ๋นซีฮ่องเต้สวรรคต กองทัพกบฏชาวนาลุกฮือขึ้นทุกสารทิศ จางเหลียงรู้ดีว่าถึงเวลาที่เขาจะใช้สิ่งที่เรียนมา เพื่อสร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมาแทนที่อาณาจักรฉินที่เขาแคลนแค้นนักหนา เป้าหมายแรกของเขาคือการฟื้นฟูแคว้นหาน แต่โชคชะตาได้ขีดเส้นให้เขาไปพบกับชายคนหนึ่ง ชายผู้นั้นมีบุคลิกตรงข้ามกับเขาทุกประการ แต่เป็นคนเดียวที่หูของเขาสามารถรับฟังแผนการที่ซับซ้อนของจางเหลียงได้ ชายคนนั้นคือหลิวปัง ขุนนางชั้นผู้น้อยผู้มีจิตใจกว้างขวางปานมหาสมุทร การพบกันของทั้งสองคนจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาล หลังจากศึกษาตำราสู้ซูจนแตกฉาน จางเหลียงได้รวบรวมพรรคพวกได้ประมาณ 100 คนเพื่อกอบกู้แคว้นหาน แต่เขารู้ดีว่าลำพังกำลังเพียงเท่านี้ไม่อาจสู้กับกองทัพฉินได้ จึงออกเดินทางเพื่อไปพึ่งพาขุนศึกที่มีบารมีมากกว่า ในระหว่างทางเขาได้พบกับกลุ่มของหลิวปัง ซึ่งในตอนนั้นเป็นเพียงผู้นำกลุ่มกบฏเล็กๆ ที่มีบุคลิกโผงผาง และไม่ได้ดูเหมือนผู้มีปัญญา แต่เมื่อทั้งสองได้สนทนากัน ปาฏิหาริย์ทางการเมืองก็เกิดขึ้น จางเหลียงมักจะนำหลักการจากตำราพิชัยสงครามมาทดลองพูดคุยกับขุนศึกคนอื่นๆ แต่คนเหล่านั้นกลับมองว่าแผนการของเขาซับซ้อนและเข้าใจยากเกินไป มีเพียงหลิวปังคนเดียวที่นอกจากจะตั้งใจฟังแล้ว ยังสามารถนำแผนการเหล่านั้นไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ จางเหลียงถึงกับอุทานด้วยความเลื่อมใสว่า หลิวปังผู้นี้อาจจะเป็นผู้ที่สวรรค์ประทานมาเพื่อรวบรวมแผ่นดิน
จางเหลียงตัดสินใจละทิ้งความคิดที่จะเป็นผู้นำเอง และเลือกที่จะเป็นเงาให้กับหลิวปัง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นเข็มทิศที่คอยชี้ทางให้กองทัพฮั่นมุ่งหน้าสู่ใจกลางอำนาจของฉิน ในการมุ่งหน้าสู่เมืองเสียนหยาง กองทัพของหลิวปังต้องผ่านเมืองหวานเฉิง ซึ่งมีกำแพงเมืองที่แข็งแรงและมีทหารรักษาการอย่างหนาแน่น หลิวปังในตอนแรกตั้งใจจะเคลื่อนพลข้ามเมืองนี้ไปเพื่อเร่งเข้าสู่เมืองหลวง แต่จางเหลียงรีบยับยั้งและให้คำแนะนำที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ว่า หากเราทิ้งเมืองหวานเฉิงไว้ข้างหลังโดยไม่จัดการให้เบ็ดเสร็จ ในยามที่เราเข้าประชิดเสียนหยาง ทหารจากเมืองหวานเฉิงจะลุกขึ้นโจมตีเราจากด้านหลัง และเราจะถูกขนาบข้างจนพินาศ แต่จางเหลียงไม่ได้แนะนำให้ใช้กำลังบุกหักโหม เขาใช้กลยุทธ์ล้อมรั้วแต่เปิดทาง โดยสั่งให้ทหารโอบล้อมเมืองไว้อย่างหนาแน่น แต่ส่งทูตเข้าไปเจรจา จางเหลียงชี้ให้เจ้าเมืองหวานเฉิงเห็นว่า หากสู้ต่อไปย่อมมีแต่ความตาย แต่หากยอมแพ้ หลิวปังจะรับประกันความปลอดภัย มอบบรรดาศักดิ์และให้ปกครองเมืองเดิมต่อไป ผลคือเจ้าเมืองยอมจำนนโดยไม่เสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียว กองทัพหลิวปังจึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้โดยมีเสบียงเพิ่มขึ้น และไม่มีศัตรูคอยตลบหลัง นี่คือต้นแบบของกลยุทธ์ชนะโดยไม่ต้องรบที่จางเหลียงนำมาใช้จริง อุปสรรคสุดท้ายก่อนจะถึงเสียนหยางคือ ด้านหยาวกวาน ซึ่งเป็นปราการธรรมชาติที่ยากจะตีให้แตก ทหารฉินที่เฝ้าด้านนี้เป็นทหารอาชีพที่มีฝีมือ จางเหลียงวิเคราะห์สถานการณ์แล้วพบว่า แม่ทัพที่คุมด้านเป็นคนละโมบ เขาจึงเสนอแผนการที่ดูไม่สมเกียรติในสายนักรบ แต่ได้ผลชะงัด จางเหลียงสั่งให้ทหารปักธงทิวให้เต็มภูเขา เพื่อหลอกให้ไว้ว่ามีกำลังพลมหาศาล จากนั้นจึงส่งสมบัติมหาศาลและของมีค่าไปสินบนแม่ทัพฉิน แม่ทัพฉินเมื่อเห็นสมบัติก็ใจอ่อน และตกลงจะร่วมมือกับหลิวปัง หลิวปังดีใจและจะเข้าไปร่วมเลี้ยงฉลอง แต่จางเหลียงกลับดึงสติเจ้านายว่า แม่ทัพคนนี้อาจจะยอม แต่ทหารของเขายังไม่แน่ หากคนเหล่านี้เปลี่ยนใจเมื่อเราเข้าไปในด้าน เราจะถูกจับตัวได้ง่าย สิ่งที่เราต้องทำคือใช้จังหวะที่พวกเขากำลังตายใจและหย่อนยานจากการรับสินบน บุกจู่โจมอย่างรวดเร็วที่สุด หลิวปังทำตามแผนนั้น ทัพฮั่นบุกถล่มด้านหยาวกวานในยามที่ศัตรูกำลังรื่นเริง ชัยชนะครั้งนี้เปิดประตูสู่เสียนหยางอย่างสมบูรณ์แบบ แสดงให้เห็นว่าจางเหลียงไม่ได้เป็นเพียงนักคุณธรรม แต่เป็นนักยุทธศาสตร์ที่พร้อมใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า